สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง ครับ มาสเต้นะครับ ความยาวของคมนะครับ 13 นิ้ว สันจะหนา 8 มิลนะครับ ท่านไหนชอบใช้งานหนักนะครับ ฟันไม้ฟัน ลุยป่าลุยสวนนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ตาม ความกว้างนะครับ 2 นิ้วครึ่งครับ ตรงหัว 2 นิ้วครึ่งนะครับ คมจะยาว 13 นิ้วครับ ท่านไหนสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ ข้างมีลายให้นะครับ ทำลายให้นะครับ มือนะครับ เข้าป่าลุยสวนนะครับ ตัดไม้นะครับ ผมประมาณนี้ครับ เรามีฝักที่ทำจากท่อ PVC แถมให้นะครับ ครับ มีเจาะรูให้นะครับร้อยเชือกครับ ถือเข้าป่านะครับ ขาดครับตอไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งแล้วนะครับมาดูคมครับ ผมยังเหมือนเดิมครับ ครับผม สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ กว้าง2 นิ้วครึ่ง สันหนา8 มิล คมยาว13 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ สินค้า มีฝัก ทำจากท่อ PVC แถมให้ครับ พกพาง่ายครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ